เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้มีธรรมะที่เป็นแก่นธรรมมาฝากทุกคนนะ มาฟังกันนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะครับ หลายคนก็บอกว่านี่คือแกนหรือแบบหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเลย
ใช่ค่ะ เป็นหลักธรรมที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเอ่อคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ ที่ท่านรวบรวมอธิบายไว้ในหนังสือ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์
อืม เป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งเลยค่ะ
ครับ มีคำกล่าวที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเออลองมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกันดูนะครับ เพื่อให้เข้าใจหลักธรรมที่เอ่อขึ้นชื่อว่าลึกซึ้งนี่แหละ ให้มันชัดเจนขึ้นว่าจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าแม้แต่ในสมัยพุทธกาลเองเนี่ย พระพุทธองค์ก็ทรงเอ่อเล็งเห็นแล้วว่าอาจจะมีความเข้าใจที่ต่างกันไปได้ ท่านก็เลยแนะนำให้มีการทบทวนทำความเข้าใจให้ตรงกัน ในธรรมะสองหมวดหลักๆ
มีอะไรบ้างครับ
ก็คือเรื่องอายตนาโกศลตา หรือความเข้าใจกลไกของจิตผ่านทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยค่ะ แล้วก็เรื่องปฏิจจสมุปบาท คือกระบวนการที่สิ่งต่างๆ มันอาศัยกันเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็เพื่อประโยชน์เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องของคนส่วนใหญ่นะคะ
ผมเคยได้ยินมาว่าหลักธรรมนี้มันลึกซึ้งมากนะครับ ขนาดพระอานนท์เอง ท่านยังเคยเอ่อคิดว่าเป็นเรื่องตื้นๆ เข้าใจง่าย
ใช่ค่ะ แต่พระพุทธองค์ทรงทักท้วงไว้เลย
ครับว่ายังไงนะครับ
ท่านตรัสว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะอานนท์ธรรมนี้มันลึกซึ้งแล้วก็เห็นตามได้ยาก ที่สัตว์โลกยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย ก็เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจไม่แทงตลอดในหลักธรรมนี้นั่นเอง จิตมันเลยยุ่งเหมือนด้ายพันกัน
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ จุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนกันได้ง่ายนะคะ ก็คือการที่พระพุทธเจ้าท่านต้องทรงใช้ภาษาในการสอนอยู่สองแบบหรือสองระดับนะคะ
สองระดับ
ค่ะ แบบแรกคือที่เรียกว่าภาษาคน หรือภาษาชาวบ้านทั่วไปที่เราใช้กัน อันนี้จะใช้สอนเรื่องศีลธรรม จริยธรรมทั่ว ๆ ไป ซึ่งมันจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องคน สัตว์ ตัวตน เราเขา บุญบาปกรรมอะไรพวกนี้
เพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ให้เขาเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ เพราะส่วนใหญ่ก็ยังยึดในเรื่องตัวตนกันอยู่ หรือที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ แต่อีกแบบหนึ่งคือภาษาธรรมค่ะ อันนี้เป็นภาษาที่ว่าด้วยสัจธรรม ความจริงสูงสุด หรือปรมัตถธรรม
อืม
ภาษาธรรมเนี่ยจะเน้นไปที่ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งเป็นแค่กระบวนการที่อาศัยเหตุปัจจัยต่างๆ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นแบบอาศัยเหตุปัจจัยเนี่ยท่านเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม และเนี่ยแหละค่ะ คือภาษาที่ใช้อธิบายหลักปฏิจจสมุปบาทโดยตรงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความเข้าใจผิดส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่เราเอา เอ่อภาษาคนภาษาชาวบ้านเนี่ยมาอธิบายสภาวะที่เป็นจริงขั้นสูงสุด หรือปรมัตถธรรมอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นเลย คือพอเอาภาษาคนที่มีเรื่องตัวตนเราเขามาอธิบายปฏิจจสมุปบาท ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องความไม่มีตัวตน
มันก็เลยเพี้ยนไป
ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการตีความที่เอ่อคลาดเคลื่อนไปได้ อย่างเช่น การอธิบายที่บอกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยต้องเกิดต่อเนื่องข้ามภพข้ามชาติสามชาติถึงจะครบรอบวงจร
ผมเคยได้ยินแบบนั้นบ่อยๆ ครับ
ค่ะ ซึ่งการมองแบบนั้นเนี่ยมันจะโน้มเอียงไปทางความเชื่อว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้เวียนว่ายตายเกิดหรือสัสสตทิฏฐินะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหรือสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านต้องการจะสื่อตั้งแต่แรก
ตรงนี้เองที่น่าสนใจมากครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ต้องมองเห็นกระบวนการปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในปัจจุบันขณะที่นี่เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ที่เขาเรียกว่าสันทิฏฐิโก คือเห็นได้ด้วยตัวเองนะตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือทุกขณะจิตเลยนะคะที่ตาเราเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสหรือใจคิดนึกเนี่ย ถ้าขณะนั้นเราขาดสติปั๊บ ไม่ทันเวทนา
เวทนาคือความรู้สึก
ใช่ค่ะ ความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉยๆที่เกิดขึ้นจากการกระทบนั้นๆ ถ้าเราไม่ทันเวทนา ปล่อยให้มันปรุงแต่งต่อไปกลายเป็นตัณหา คือความอยาก ความทะยานอยาก อยากได้ ไม่อยากได้
อืม ครับ
แล้วมันก็พัฒนาไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงกล้า ว่า นี่ตัวฉัน นี่ของฉัน หรือที่เรียกว่า อุปาทาน พอเกิดอุปาทานขึ้นมาปุ๊บ นั่นแหละค่ะ คือการเกิดหรือชาติ ของตัวกูของกูขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วในขณะจิตนั้น
อ๋อ คือเกิดดับเกิดดับในใจเรานี่เองตลอดเวลา
ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ดับไปเร็วมากตลอดทั้งวันเลย ไม่ใช่แค่การเกิดจากท้องแม่แล้วตายเข้าโลงแบบที่เราเข้าใจในภาษาคน
พอจะยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สมมุติง่าย ๆนะคะ เราเดินผ่านร้านขนม เห็นเค้กช็อกโกแลตน่ากินมาก อันนี้คือตาเห็นรูป แล้วก็เกิดความรู้สึกเอ่อพอใจชอบใจ อันนี้คือเวทนา
ครับ
แล้วก็เกิดความอยากกินขึ้นมา อันนี้เป็นตัณหา ถ้าตอนนั้นสติเราไม่ทันไม่รู้ตัว ความคิดมันก็จะปรุงต่อไป ยึดมั่นว่าฉันต้องกินเค้กชิ้นนี้ให้ได้ หรือฉันอยากกินเค้กนี่คืออุปาทาน ไอความรู้สึกว่าฉันผู้กำลังอยากเนี่ย มันก็เกิดขึ้นณขณะนั้นแล้ว นี่คือชาติ การเกิดของตัวตนชั่วขณะนั้น
เข้าใจภาพเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทในความหมายแท้ๆที่เป็นภาษาธรรมเนี่ย มันจึงชี้มาที่เรื่องของการปฏิบัติเลยค่ะ คือการที่เราต้องมีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละ
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อจะตัดวงจรมันไงคะ คือพอมีสติรู้ทันเวทนาปุ๊บ ไม่ปล่อยให้มันไหลไปเป็นตัณหาเป็นอุปาทาน พอตัดตรงนี้ได้ วงจรแห่งทุกข์มันก็ไม่เกิด นี่คือหนทางแห่งการดับทุกข์ หรือที่เรียกว่าฝ่ายนิโรธวาน
อ๋อ ซึ่งก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา
ใช่ค่ะ นี่คือมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง ในระดับปรมัตถ์คือมันไม่สุดโต่งไปทางว่า มีตัวตนเที่ยงแท้ สัสสตทิฏฐิ หรือว่าตายแล้วสูญไปเลยไม่มีอะไรเหลือ อุจเฉททิฏฐิ
และถ้าเกิดเราไปเจอคำอธิบายอื่น ๆ ที่อาจจะต่างออกไป หรือเน้นเรื่องภพชาติล่ะครับ ควรจะยึดถือแนวทางไหนดีครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันมีคำแนะนำเรื่องนี้ไหมฮะ
มีค่ะ ท่านแนะนำว่าควรจะให้ความสำคัญกับพระพุทธพจน์ จากพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาบาลีเดิมเป็นหลักก่อน แล้วก็ให้ใช้หลักกาลามสูตร คืออย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย ๆ ต้องพิจารณาด้วยเหตุผล
ครับ
รวมถึงใช้หลักมหาประเทศ คือเทียบเคียงกับหลักธรรมอื่น ๆ ที่เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลาที่เราไปศึกษาคำสอนในชั้นหลัง ๆ อย่างเช่นคัมภีร์อรรถกถา ที่เป็นคำอธิบายพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์วิสุทธิมรรคอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
เพราะบางครั้งการตีความในยุคหลังๆ ก็อาจจะมีการโน้มเอียงไปทางสัสสตทิฏฐิมากขึ้นบ้าง เราก็ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นหลักอธิบายกระบวนการที่สิ่งต่างๆ มันอาศัยเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปในปัจจุบันขณะ โดยที่ไม่มีแก่นแท้หรือตัวตนถาวรอะไรอยู่เบื้องหลังเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วการเข้าใจการเห็นกระบวนการนี้ตามความเป็นจริงด้วยสติของเราเนี่ยแหละ คือหนทางที่จะดับทุกข์ได้ ที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ใช่เลยค่ะ และเอ่ออยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าสภาวะต่างๆ ที่เราเรียกกัน หรือที่เราประสบอยู่เช่น ความสุข ความทุกข์ หรือแม้กระทั่งความเชื่อเรื่อง สวรรค์นรกที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ เนี่ยนะคะ ถ้าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่สภาวะทางจิตที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปในกระแสของปฏิจจสมุปบาทณขณะนั้น ๆ เท่านั้นเองล่ะ ถ้าเรามองแบบนี้ประสบการณ์และการมองโลกของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้างคะ